มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะคะ ที่ได้เห็นฝูงของผึ้ง ผึ้งหลุมผึ้งโกนนะคะ มันได้ย้ายฮังมาแต่ทางใดบุพี่น้อง สิมาอยู่ลำโพงนี่ ตู้ลำโพง เป็นบุญตาได้เห็นนะคะ นับล้านโตเนาะค่ะ หาเบิ่งได้ยากนะคะ ที่แรกมันกะสิมาประมาณจัก 20 โตนี่ล่ะ มาบินวนอยู่นี่ มาเบิ่งสถานที่ก่อน ที่มันสิมาอยู่ เหมาะกับการทำรังของมันหรือบ่นะคะ บัดทีนี้มาฝูงใหญ่เลยพี่น้อง เขาอยู่ในตู้ดอกลำโพงนะคะ ตู้ลำโพง จับเต็มนำเสานี่ พี่น้อง กำลังรวมตัวกันพุ้นละ เข้าไปอยู่ในรังใหม่ของมัน เป็นภาพที่หาได้เบิ่งได้ยากอีหลีเนาะ บ่ค่อยจะเห็นนะคะแบบนี้ ผึ้งนับล้านโตนะคะ เขาอยู่ในลำโพงดอกนี้นะคะ ดอกนี่ เขาอยู่ในลำโพงดอกนี้นะคะ เข้าฮังเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เข้าคอนเป็นที่เรียบร้อย เต็มเลยนะคะ โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เนาะค่ะ อยู่ในหั้น มาบินเกาะโทรศัพท์ละ มาบินเกาะละ
แม่เบิ่งฮังนี้ ฮังเก่ามันน่ะ
เต็มเลยนะคะ นะคะ
ดูจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย